ได้ฟังเรื่องอีมาอีมีอีแมนยัง อีมีเนี่ยคือจิตเดิมแท้ใสๆรู้ทุกอย่างรู้ทุกเรื่องอีมีเนี่ยรู้ไปหมดสากกะเบือยันเรือรบอีมี ส่วนอีมาเนี่ยยืนยันตีลังกายันนอนยันว่ากูจะปรุงอยู่ตลอดเวลาตื่นขึ้นมาปรุงเคสเคสเคสแต่ก็เคส ส่วนอีแมนเนี่ยก็คือรูปมันก็ยืนยันว่ามันจะเขียวมันจะแก่มันจะนั่นมันจะนี่ มันจะตายมันจะเจ็บปวดโรคนั้นโรคนี้มันยืนยันเห็นไหมอีแมนพ่อมันไออึบแม่มันอีเอานามสกุลมันอีหาไก่ตายห่ามันก็เลยแบบตั้งชื่อตามสกุลมันอีหา ประวัติของไออึบอีเอาอีมาอีมีอีแมน วันหนึ่งนะ หมู่บ้านเล็กๆเลี้ยงไก่ทั้งหมู่บ้านเลย100 กว่าหลังคาได้ วันหนึ่ง ห่านี่มันมากินไก่ เมื่อมันกินไก่ไก่ก็ตายเยอะแยะมากมายเลยอ่ะฟังไม่ไหวห่านี่มันมากินให้ไก่ตายอ่ะมันมากับลมอ่ะ ไก่ก็ตายหาทั้งหมู่บ้าน วันหนึ่ง ไอ้อึบอีเอาเนี่ยก็อยู่บ้านกันนั่นแหละวันหนึ่งไอ้อึบอีเอา มันมีงานของหมู่บ้าน งานก็มาเกี่ยวกับไก่ตายหาอีกเหมือนเดิมเดินเดินไปเดินมาเห็นแบบมองตาปิ้งกันชอบกัน เธอก็ถาม ไอ้อึบอะถาม <coughs> อีเอาอะ <coughs> ว่า นี่เธอชื่ออะไรล่ะเธอทำไมสวยจังเธอน่ารักดีว่างั้น ฉันชื่อเอาว่างั้นเอาแล้วเธอล่ะชื่ออึบอ๋อ เขาก็ขอเบอร์โทรกันเธอมีเบอร์โทรไหม อามีเขาก็เลยขอกัน ต่างคนก็ต่างปิ๊งกันนั่นแหละชอบกันพอเช้ามาไอ้อึบโทรไปหาอีเอา วันนี้เราคุยกันหน่อยดีไหมได้เดี๋ยวเรามาเจอกันอยู่เถียงนาน้อยนะ ได้กี่โมงล่ะ10 โมงนะมาเจอกันที่เถียงนาน้อยนะได้เลยพอเขามาเจอกันเสร็จปุ๊บ เขาก็เลยคุยกัน ว่าเนี่ยฉันชอบเธอต่างคนก็ต่างชอบกันไงอยู่เถียงนาน้อย งั้นเราแต่งงานกันดีไหม จะได้บอกไปพ่อบอกพ่อแม่กันได้กันได้สิ เอาก็บอกว่าตกลง เพราะช่วงนี้ก็ว่าบ้านหมู่บ้านเรามีแต่ไก่ตายหาเข้ามากินไก่ในหมู่บ้านหมดเลยหามันมาจากไหนหามันมาจากมันมากับสายลมพอตื่นขึ้นมาไก่ตายพอตื่นขึ้นมาไก่ตายเห็นไหมไก่ตายหา มันตายอยู่นั่นแหละมันมาจากไหนเอางี้แล้วกันหมู่บ้านเราหมู่บ้านเรายังไม่เคยมีนามสกุลเลยเดี๋ยวเราสองคนเนี่ยแต่งงานกันตั้งนามสกุลขึ้นมาแล้วกัน เป็นนามสกุลแรกของหมู่บ้านดีเหมือนกันตั้งชื่อนามสกุลว่ายังไงล่ะ ก็นั่นนามสกุลไก่ตายหาไงเอาอีหาแล้วกันโอเคงั้นนามสกุลเราสองคนคือชื่ออีหาแล้วกันนะ มึงชื่อไอ้อึบกูชื่ออีเอาว่างั้นพอดีกันหมอเจาะเอาอ่างเหมือนกันว่างั้นตั้งชื่อนามสกุลมันเรียบร้อยมันก็มีชื่อมันอยู่แล้วเสร็จปุ๊บมันก็ต่างคนต่างแยกมันก็บอกพ่อบอกแม่ วันรุ่งขึ้นมันแต่งงานกันแน่ๆอืบยาวเนี่ยแม่มันสองฝ่ายมันตกลงเลยลงวันรุ่งเช้ามามันก็แห่ขันหมากมาขอเพราะมันตกลงมันรีบเลยสองคนนั้นมันเห็นว่าไก่จะตายทั้งหมดแหละมันวางแผนได้หมดมันวางแผนได้หมดเพราะว่าเป็น <coughs> ตัวมันอ่ะ จะเอานามสกุลขึ้นชื่อในหมู่บ้านเหมือนเสาธงอ่ะเพื่อที่ไม่ให้ไก่ตายหาเพื่อที่ไม่ให้หมาเข้ามากินไก่ในหมู่บ้าน ต้องเอานามสกุลว่าอีหา มันมีหาอยู่แล้วแต่หามันจะได้ไม่ต้องเข้ามาอย่างนี้มันก็แห่ขันหมากเข้ามาขอขึ้นอ่ะเรียบร้อยร้องโอ้เวกโวยวายโอ้ยแห่ขันหมากนั้นพอเขาแห่มาเสร็จปุ๊บเขาก็ขึ้นบ้านเขาก็ไปผูกข้อไม้ข้อมือกันแม่ทั้งสองฝั่ง เดี๋ยวเราจะตั้งชื่อนามสกุลนะ นามสกุลมันจะมีนามสกุลแรกของหมู่บ้านนามสกุลอะไรล่ะลูก นามสกุลอีหา ทำไมตั้งชื่อนามสกุลนี้ล่ะลูกเพราะว่าไก่ตายหาพอหาเข้ามากินไก่ในหมู่บ้าน โอ้อย่างนั้นเหรอลูกได้ เดี๋ยวผมจะเอา อีหาเนี่ย ขึ้นใส่เสาธงไว้หาจะได้ไม่ต้องกลับเข้ามากินไก่หามันจะได้เลยผ่านไปผ่านไปอย่างนี้นะ อ๋อได้ลูกเอาเลยทำยังไงก็ได้ขอให้ไก่ได้อยู่ ได้บ้างไม่ใช่ว่าโอ้โหตื่นขึ้นมาไก่ตายหาหมู่บ้านนั้นหลายร้อยตัวด้วยพอแต่งงานเสร็จปุ๊บอาหารการกินเขาก็ไก่นั่นแหละเอามาทำนั่นทำนี่ต้มตีนไก่บ้างอะไรบ้างหัวไก่บ้างก็มาต้มกินกันฉลองกัน วันนั้นผ่านไป ทำเสาธงตั้งเขียนชื่อว่าอีหา แล้วเขาก็ทำพิธีเรียบร้อยนั่นแหละตามนั่นแหละตามเหตุปัจจัย ต้มไก่ก็มีฟืนนึ่งข้าวก็มีฟืนหม้อนึ่งข้าวมีฟืนมีอะไรปกติตามภาษาน่ะนะไม้เมยมาจุดเป็นฟืนน่ะเสร็จปุ๊บหมู่บ้านนั้นก็มาหมดเลย มางานมัน สุดท้ายเย็นมางานก็ได้เราต่างคนก็ต่างนอน ตื่นขึ้นมามาดูไก่ไก่ไม่ตายหาเลยทีนี้ไม่ตายเลยนะหยุดเลยตั้งแต่เอาอีหานั่นน่ะใส่เสาธงอ่ะไก่เอ๊ะหาไม่มาหามันคิดว่าโอ้หมู่บ้านอย่างนี้มันมีหาแล้วนี่ว่ามันมีเจ้าถิ่นเจ้าทางแล้วนี่ว่ามันผ่านไปเลยแล้ววันที่สองไก่ก็ไม่ตายวันที่สามก็ไก่ไม่ตายวันที่สี่ก็ไม่ตายไม่ตายเลยทีนี้หมู่บ้านนั้นก็อยู่ไป happy ไปเลยเมื่อก่อนนะก่อนที่อีนี่มันจะต่อไอ้เอื้อปีเอาจะแต่งงานกันมันอยู่แบบความเศร้า เสียใจเศร้าสลดโหดหูตื่นขึ้นมามันเห็นไก่มันตายทั้งหมดแล้วมันโคตรเศร้าเลยแต่ละครอบครัวเลยอยู่ไม่ได้เลยเพราะเขาเลี้ยงไก่เป็นอาชีพไง 3-4 วัน 5 วันต่อมา มันก็ไม่ตายไอ้อึบอีเอามันคิดว่าเราอยากได้ลูกว่างั้น มันได้ลูกมา3 คนไอ้3 คนเนี่ยไอ้3 คนนี้มันเป็นแฝดด้วยนะพี่มันชื่ออีมี น้องมันชื่ออีมา น้องคนกลางน้องคนรองมันอะชื่ออีแมน เรียกว่าอีมาอีมีอีแมนพอมันอึบแม่มันอีเอานามสกุลมันอีหา มันก็คลอดลูกมาลูกมันก็เลี้ยงอยู่กับไก่นั่นแหละโตง่ายง่ายพอมันโตง่ายเสร็จปุ๊บเนี่ย มันก็โตโตโตขึ้นไปนะวันหนึ่ง มันก็โตขึ้นอายุ10 กว่าพร้อมกันแต่มันยังมีพี่มีน้องอีก3 ตัวเนี่ยโตพร้อมกันหัวเท่ากันด้วย วันหนึ่งมันก็นอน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  อีแมนเนี่ยลุกมานึ่งข้าวให้พ่อกินให้แม่กิน ให้พี่น้องกิน ทั้งพี่ทั้งน้องอีมาอีมีเนี่ยนอนไอ้อึบอีเอานอนอยู่ มันก็มานึ่งข้าวแต่บ้านมันเป็นบ้านหญ้าคาทั้งหมดเลย ฟืนมานึ่งข้าวฟืนก็โอ้ดังแบบจุดดีดีดังปึ๊บปึ๊บปึ๊บขึ้นเลยขึ้นเลยไปโน่นน่ะเลยไปหญ้าคาโน่นน่ะไฟไหม้หญ้าคานี่ปึ๊บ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 เลยพ่อมันก็นอนแม่มันก็นอนพี่มันก็นอนน้องพี่มันนอนหมดเลยทั้งสองคนและตัวมันก็ทำอะไรไม่ได้ก็สำลักควันเพราะควันมันเต็มบ้านเลยมันเข้าไปบ้านมันอะ เข้าไปบ้านเข้าไปห้องมันควันอะควันไฟอะนะมีของสองห้อง เข้าไปเข้าไปเข้าไปคนนี้ก็นอนสูดควันสูดสูดสูดควันเพราะคนนอนดับสูดควันเลยดับไปเลยทีนี้ เสร็จปุ๊บไฟก็ปึ๊บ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 เผาหมดเลยมันก็สลบเลยอีแมนก็สลบเลยอีแมนมันยังเด็กมาก มันก็สลบไปควันไฟไปหมดเลยเสร็จปุ๊บคนหมู่บ้านเอ๊ะทำไมควันขึ้นมาตอนนั้นกำลังตี 5 ถึง 6 โมงเขาก็ตื่นขึ้นแล้ว แล้วพอเสร็จปุ๊บเขาก็เลยแบบ เฮ้ยบ้านอีมาอีมีอีแมนนี่หว่าไอ้อึบยานี่หว่า ทำไมเป็นอย่างนั้นอ่ะเขาก็ออกมาดูวิ่งออกมาดูกันหมดเลย เห็นไฟไหม้คอกทั้งหมดเลย ไอ้พวกนี้ก็มองมองมองเห็น ร้องโวกเวกโวยวายออกจากปากตัวเองร้องไห้ร้องห่มบางคนก็โอ้ยอย่างนี้เลย ไอ้พวกนี้ร้องไปร้องมาไฟก็ยังพึบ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 มอดลงมอดลง มอดลงไอ้พวกนี้ก็ร้องไห้เห็นความคิดนึกตัวเองเห็นอาการร้องตัวเองเห็นทุกสิ่งทุกอย่างที่ตัวเองสร้างขึ้นมาทั้งหมดเลยในจิตในใจของเขานะ ไฟก็มอดลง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 เหลือแต่ขี้เถ้าไอ้พวกนี้ไหม้มอดหมดเลยเหลือแต่ขี้เถ้าทั้งหมดเลย ขี้เถ้าขาวโพลนหมดเลยส่วนไอ้คนทั้งหมู่บ้านอ่ะเขาก็เลยเห็นความคิดนึกตัวเองไอ้บ้าเอ้ยกูร้องออกมาเองนี่หว่า กูร้องกรีดกรีดกรีดออกมาเองความคิดตัวเองมันทำเองมันสร้างเองหมดเลยแหละไอ้มาไอ้แมนมันก็ไปแล้วเนี่ย เมื่อวานนี้กูยังเห็นอยู่แต่ทำไมตอนนี้มันไม่มีอยู่เฮ้ย มันเหมือนฝันเลยว่าอะไรเงี้ยกูฝันไปหรือเปล่าเนี่ยไอ้บ้าเอ้ยทั้งหมดทั้งมวลความคิดกูเดี๋ยวนี้ สุดท้ายกูก็เป็นแบบนี้เลยเหรอเนี่ย ไอ้พวกนี้ร้องไห้ทีนี้จากร้องไห้กับอีแมนเสือกมาร้องไห้กับตัวเองตัวเองเห็นธรรม ไอ้บ้าเอ้ยทั้งหมดกูเนี่ยเป็นแบบนี้เลยไม่มีใครทำอะไรกูทำกูเองทั้งหมดเลยเดี๋ยวนี้กูร้องห่มร้องไห้เป็นเองหมดเลยเหรอเนี่ยสุดท้ายพวกเนี้ยทั้งหมู่บ้านในร้องห่มร้องไห้โกกีดโวยวายแบบเหมือนผีเหมือนอะไรก็ไม่รู้เขาบอกว่าโหต่างคนก็ต่างเห็นกัน บรรลุธรรมเลยบรรลุธรรมในตัวเอง โวกเวกโวยวายมันออกมา แล้วก็เห็นอีมาอีมีแมนถูกไฟคอกเมาปุ๊บไปหากระพริบตา อีพวกนี้กราบกราบกราบอีมาอีมีแมนกราบตัวเองอีกกราบกราบกราบบรรลุธรรมโดยฉับพลันเลยเห็นธรรมในธรรมทั้งหมดเลยเห็นของเสื่อมเห็นความคิดนึกอารมณ์เสื่อมไปพร้อมกันทั้งหมดเลยเห็นความจำความรู้เสื่อมไปพร้อมกับอีมาอีมีอีแมนเลยสุดท้ายบรรลุธรรมทั้งหมดทั้งหมู่บ้านเลยนะด้วยการเห็นด้วยการร้องออกมาของตัวเองด้วยการกรีดของมาออกมาของตัวเองเห็นตัวเองด้วยการเห็นต่อหน้าต่อตาเห็นไหมบรรลุธรรมต่อหน้าเห็นไหมแล้วก็เห็นตัวเองกรีดออกมาแล้วก็เห็นภาพ ที่มันไหม้ต่อหน้าต่อตาเห็นยังไม่เหลืออะไรแม้แต่เสี้ยวธุลีเลยเขาก็ดึกย้อนเข้ามาหาตัวเองไอ้บ้าเอ้ยต่อไปกูก็เป็นแบบนี้เห็นยังมันรู้ธรรมเลยฉับพลันทั้งหมดเลย ไม่มีอะไรเหลือแม้แต่เสี้ยวธุลีในจิตพวกเขา เนี่ยหมู่บ้านนั้นก็กลายเป็นหมู่บ้าน บรรลุธรรมโดยฉับพลันเปลี่ยนเป็นคำว่าไอ้ไก่ตายหา เอาบรรลุธรรมโดยฉับพลันขึ้นทั้งหมู่บ้านส่วนอีไมมีเหลือแต่ขี้เถ้าขาวโพลนอยู่แบบนั้นสักพักหนึ่งพายุใหญ่พัดมาแรงมากเลยมันพัดเอาทั้งหมดเลยหายวาบไปหมดเลยไม่เหลืออะไรแม้แต่เสี้ยวธุลีอีพวกนี้ก็มันรู้ธรรมใหญ่ไอ้บ้าอีแมนเหลือแต่ชื่อเลยแต่เนี้ย เหลือแต่ชื่อเสียงเรียงนามเลยเดี๋ยวนี้ไม่มีอะไรเลยเดี๋ยวนี้โอ้ยเหลือแต่สมมติเลยเดี๋ยวนี้มันร้องไห้กันอีกหายวับไปหมดเลยนะเพราะพายุใหญ่พัดมาไม่เหลืออะไรแม้แต่เสี้ยวธุลีมันเห็นจิตว่างไปนี่ไอ้บ้าเอ้ยมันมีแต่จิตว่างเลยนี่มันของว่างเลยทั้งหมดเลยเนี่ยมันมีว่างมีแต่ความว่างเปล่าเลยเนี่ยสุดท้ายก็เหลือแต่ฟ้ากับดินไม่มีอะไรแม้แต่เสี้ยวธุลีที่มันโลกไปนี้หมู่บ้านนี้บรรลุธรรมฉับพลันตอนเดียวนั้นตอนนั้นเลยทั้งความคิดนึกอารมณ์ทั้งตาเห็นรูปเห็นประสบหน้าทั้งหมดเลยเห็นไหมบรรลุธรรมเลย นั่นแหละเรียกว่าหมู่บ้านบรรลุธรรมเรื่องอีมาอีมีแมนก็ได้จบลงเพียงเท่านี้สุดท้ายพวกที่เหลือก็เข้าใจในธรรม พอเข้าใจในธรรมเสร็จเขาก็มาสอนธรรมกันเองมาดูตรงที่อ้ออ้าปากพูด โอ้เสียงมันก็ไม่มีจริง ความคิดนึกอารมณ์ก็ไม่มีจริง ตัวตนของเราที่รูปร่างหน้าตาที่มันก่อเป็นรูปเป็นร่างเนี่ย เอ็นน้อยเอ็นใหญ่เล็กๆน้อยๆเนี่ยสมมติว่าตาเนี่ยมาแปะที่ไว้ตรงนี้กระดูกตาเนี่ย หูก็มาแปะไว้ตรงที่ข้างหูนี่จมูกก็มาแปะไว้ตรงนี้ฟันก็มาแปะไว้ตรงนี้คางแขนขาเห็นไหมมันต่อเชื่อมกันเห็นไหม ต่อกันเล็กๆน้อยๆข้อเข่าเห็นไหมมันต่อกันลมอ่ะสูดเข้ามันก็ต่อกันสูดออกเห็นไหมมันต่อกันสูดเข้าแล้วก็สูดออกอยู่แค่เนี้ย เนี่ยไอ้พวกนี้ก็มาพิจารณาธรรมในกายทั้งหมดเลยบรรลุธรรมอีกรอบนึงมาสอนธรรมกันเองเลยทีนี้ เห็นธรรมในธรรมทั้งหมดเลย ไอ้บ้าเอ้ยบ้านเรือนของเราลูกพี่น้องผัวเมียไม่มีนี่จูจริงนี่หว่าทั้งหมดคือสมมตินี่หว่ามันบรรลุธรรมทั้งหมดเกือบ200กว่าคนน่ะ100กว่าหลังคาเกือบ200กว่าคนน่ะหมู่บ้านนั้นอ่ะ เป็นหมู่บ้านบรรลุธรรมโดยฉับพลันเลยสิเรื่องราวของอีมาอีเมอีแมนไอ้เอื้ออีเอาพ่อมัน แม่มันนามสกุลอีหาก็ได้จบลงเท่านั้นน่ะ เห็นไหมมันไม่ได้มีอะไรเลยมันมีเพราะคิดเห็นไหมไอ้พวกนั้นมันคิดแล้วเสร็จปุ๊บมันก็เห็นความคิดตัวเอง พอมันเห็นความคิดตัวเองมันก็บรรลุธรรมโดยฉับพลันเลยมันบรรลุธรรมเลยนะไม่ต้องอะไรเลยแล้วเสร็จปุ๊บมันก็อยู่ไปแบบนั้นน่ะมันรู้ว่าวันข้างหน้ามันจะต้องตุยแต่วันข้างหน้ามันจะต้องตุยมันจะต้องบรรลุธรรมก่อนมันจะเห็นธรรมในธรรมก่อนจากนั้นมันก็ไม่ไปไหนเลย มันก็ดูตัวเองโอ้ความคิดนึกอารมณ์อยู่แบบนี้เหรออ๋อ เห็นไหมมันไม่ฟุ้งซ่านเมื่อก่อนมันฟุ้งซ่านอีพวกนี้มันฟุ้งซ่านไก่ตายหามันก็ฟุ้งมันก็คิดไปออกไปถูกไหม แต่ตอนนี้พอมันเห็นว่าเห็นอีมาอีมีแมนเนี่ยได้ตายไปโดยฉับพลัน มันก็เลยไม่ฟุ้งซ่านความฟุ้งซ่านก็ไม่มีเลยมาดูโอ้มันเกิดเพราะคิดที่ว่า ทั้งหมดเกิดเพราะความคิดนี่ว่านั่นแหละมันก็เลยจบลงเพราะความคิด แต่กายเป็นเพียงอาศัยแต่ต้องมาดูที่กายทั้งหมดลงมารวมลงที่กายทั้งหมดแต่ความคิดมันเกิดขึ้นจากกายถูกไหมมันมีกายมันถึงมีความคิดได้ ถ้าไม่มีกายมันจะมีความคิดได้ยังไงมันต้องมีกายพอมีกายเสร็จปุ๊บแล้วก็กลับมาหาที่กายมาดูที่กายพิจารณากายโอ้ยกายไม่ต้องการอะไรนี่หว่าบ้านเรือนมันก็ไม่ต้องการอะไรนี่หว่าความคิดนึกอารมณ์มันก็ปรุงออกไปอย่างนี้ค่ะ ไอ้รู้มันรู้เลยเห็นไหมอ่ะไอ้พวกนี้ไม่ได้มีพ่อไม่ได้มีแม่ถูกไหมคะ เนี่ยมองไปมันไม่มีพ่อมีแม่นะถูกไหมอ่ะ แต่พ่อแม่เราไปตั้งขึ้นมาเองไง